พระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเนี่ย หลังคามุงกุฏิเนี่ยรั่ว ก็บอกไปถามคติกาละดูซิพอ ช่วยได้ไหม มีหญ้ามีอะไรมามุงไหม ภิกขุทั้งหลายก็ไปถึงคติกาละ ไปเจอไม่เจอคติกาละเจอพ่อแม่ พ่อแม่ก็บอกว่า ไม่มีหญ้าเลยมีแต่หลังคาที่มุงเนี่ยเอาใช้ได้ไหมเอาก็รื้อไปเลย ก็รื้อจริงๆภิกขุก็ทำยังไงที่โยมให้ไปแล้วแล้วโยมไม่มีความอาลัยไม่มีความผูกพัน ในจิตเลย ทำลักษณะคล้ายๆกัน พระศาสดาเรียกว่าไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ไม่ทำไปเพราะความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจไม่ใช่สักอย่างเลย ทำเพื่อสละ